โอเค คุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Bloxfruits เพราะว่าผมเนี่ยรู้มาว่าผลหมีหรือว่าผลเพนแห่งความเจ็บปวดเนี่ยเขาได้มีการ rework ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เลยตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเปลี่ยนจากผล Gravity นี่คุณผู้ชมผล Gravity ตรงนี้ แล้วก็ไปใช้ผลหมีซะเลยหรือว่าผลเพนแต่ตอนนี้เนี่ยผมมีโทเค็นอยู่คุณผู้ชมอ่ะนี่โทเค็นอันนี้นะมีอยู่600กว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาสุ่มผลหน่อยละกันเป็นการสุ่มผลครั้งแรกของวันนี้กดสุ่มไปเลยแบบนี้ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรได้ผลอะไรได้ผลอะไรได้ผลอะไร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 ผลไอคุณผู้ชมผลไอเนี่ยเราก็มีเต็มแล้วนะไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราโยนตั้งไว้แบบนี้เลยนี่โยนไว้แล้วดูซิจะมีใครมาเก็บเปล่า โอเคดูเหมือนจะยังไม่มีนะไม่มีพวกที่แบบว่าใช้โปรเก็บผลไม้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะควักผลเพนออกมาจากกระเป๋าตรงนี้ไหนอยู่ไหนขอเลื่อนลงมาดูซิผลเพนอ่ะนี่คุณผู้ชมมีอยู่ผลเดียวเน้นๆเลยตรงนี้เดี๋ยวเราเนี่ยควักออกมาก่อน unstore แล้วก็นี่หยิบขึ้นมาแบบนี้เลยผลเพนคุณผู้ชมมันจะเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ผมเนี่ยมาใช้ผลเพนขออนุญาตเลยละกันนะกด eat ตรงนี้เลยจ้า confirm อ่ะเรียบร้อยง่ำง่ำง่ำและตอนนี้เราก็ได้พลังของผลเพนมาแล้วซึ่งผลเพนเนี่ยผมก็ได้ไปศึกษาข้อมูลมาเล็กน้อยนะแต่ก็ไม่ได้มากอะไรอ่ะเขาบอกว่าผลเพนเนี่ยมันมีการโจมตีแบบนี้ได้ด้วยนี่เห็นไหมโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่อย่างเท่ผลเพนดูดิดูดิดูดิอ่ะแล้วก็ skill หนึ่งล่ะ skill หนึ่งเป็นกดแบบนี้หรอเฮ้ยเฮ้ยคล้ายๆกับผลเสือเลยดิอย่างงี้เนี่ยเรากดค้างได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองกดแบบว่าทีเดียวดูซิ นี่กดยิงไปทีเดียวก็คล้ายๆกับผลเสือเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าผลนี้แหละเป็นผลที่ผมเนี่ยจะใช้เอาไปไต่ rank ไต่ระดับให้กลายเป็นสุดยอดโจรสลัดอะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องไปที่โลก3ก่อนเพื่อเราเนี่ยจะต้องไปเก็บ mastery ซึ่งในโลก3เนี่ยคุณผู้ชมผมจะไปเก็บเลเวลที่เกาะท้ายเลยแล้วกันนะหรือว่าเกาะทิกิเอาโพนั่นเองเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยไอ้พวก NPC หรือว่า monster เนี่ยมันเลเวลสูงไงมันจะทำให้เราเนี่ยเก็บ mastery ได้เร็วแต่ว่าผลเพนเนี่ยมันไม่มี skill ที่จะแบบว่าใช้ในการเคลื่อนที่เลยอะในตอนต้นน่ะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องนั่งเรือลำนี้ไปเรือปราบริวิธานของเราที่ในอดีตเนี่ยเราก็ไปลุยริวิธานมานักต่อนักแล้วแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงเกาะท้ายแล้วคุณผู้ชมเปิดฮักคิดูซิว่าจะมีใครอยู่ว่าดูเหมือนจะมีอยู่นะหนึ่งคนหวังว่าจะไม่ทะเลาะกันนะเรามาแค่เก็บเลเวลแล้วก็เดี๋ยวเปิดจักระเปิดฮักคิให้หมดแล้วก็ตีเลยคุณผู้ชมตัวแรกนะหุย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 พอเราตีปุ๊บแล้วมันล็อกแบบนี้เลยเหรอเนี่ยคุณผู้ชมดูดิเนี่ยเห็นไหมมันจะล็อก NPC ลอยขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้เลยอะแต่ว่าระยะโจมตีเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลมากนะแต่มันก็ดีอะคุณผู้ชมเราสามารถที่จะแบบว่าเก็บเลเวลได้แบบสบายๆเลยเห็นไหมไอ้พวก NPC พวกนี้ตีเราไม่โดนสักตัวเลยถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาเนี่ยมันโดน stun ไงโดน stun แบบว่าเล็กน้อยโอ้แล้วมาแล้วคุณผู้ชม mastery แรกเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหวิ่งเลยตัวเลขวิ่ง50 mastery อย่างเร็ว50 mastery แล้วเร็วมากอ่ะแล้วนี่รอบที่2ไปที่60แล้วคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวนะผมเห็น skill ใหม่มันเปิดมาแล้วนี่skill F skill F แต่ว่าไอ้ตัวนี้เข้าไปติดตรงนี้ป่ะ ทำไงเนี่ยเอาโถเอ้ยเอาตัวใหม่ดีกว่าป่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill F กับตัวใหม่นะกด F เอ้าอะไรนะฮะ skill F อ๋อคุณผู้ชม skill F เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการแบบ warp ไปด้านหน้า มันเหมือนกับจะเป็น skill เคลื่อนที่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูใหม่ เนี่ยเห็นไหมมันพุ่งไปเลย แต่ว่ามันน่าจะโจมตีไม่ได้นะ skill F เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันไม่โจมตีคุณผู้ชม skill F เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องใช้ skill หนึ่งโจมตีแบบนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ว่าทำไมไม่ค่อยแรงเลยฮะ skill หนึ่งแต่ถ้าเกิดเรากดค้างล่ะ skill หนึ่งโอ้โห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  skill หนึ่งกดค้างโคตรแรงเฮ้ยนี่ถ้าเกิดว่าเราลาก monster มาล่ะลากมาสัก4-5ตัวใช้ skill หนึ่งอะและตอนนี้ mastery ของเรา 77 แล้วเออแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอมาลาก monster ฝั่งนี้ก่อนนี่ลากไปลากไปแบบนี้มาเข้ามารวมกันเยอะๆแล้วก็กด skill หนึ่งค้างไว้เลยนี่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 โอ้โหยังแรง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 หุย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 อย่ามัวแต่ยังแรงอย่างแรงนะเกือบตายคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องใช้แบบไกลๆแบบนี้นี่นี่ไกลๆไกลๆไกลๆแบบนี้เราต้องเหาะเหาะแล้วก็ใช้แบบนี้มันจะได้แบบว่าตีเราไม่ได้ไงเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะ skill หนึ่งมันใช้แบบว่าไม่จำกัดเลยเหรอเนี่ยผมกดค้างไว้แล้วมันไม่หยุดเลยเฮ้ยนี่ก็ดีเลยดิเนี่ยดูดิมันไม่หยุดจริงเลยอ่ะ <laughs> งั้นผมก็รู้แล้วว่าจะเก็บเลเวลยังไงอ่ะนี่มาแล้วลากมาแบบนี้แล้วก็กระโดดกระโดดแล้วก็กด skill หนึ่งค้างไว้แบบนี้คุณผู้ชมเรื่อยๆเลยเราฟาร์มแบบง่ายๆมากง่ายจริงและดูไอ้ monster พวกนี้ทำอะไรเราได้อะ <laughs> โอเคตอนนี้คุณผู้ชม mastery 110 แล้วนะเออเดี๋ยวเราลองมาใช้ skill X สิ skill X เนี่ยเขาปลดล็อกแล้วมา skill X กดทีเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยพุ่งเข้าไปเลย 4,800 damage 4,800เออเดี๋ยวเราจะกดค้างดูซิว่าได้หรือเปล่านะกดค้างไว้กดค้างไว้มันก็จะชาร์จแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยชาร์จแบบนี้เราก็ปล่อยไปโอ้โหว้าวอุ้ยแต่เดี๋ยวนะกดค้างไว้แล้วโดนเยอะกว่าเหรอเฮ้ยมันเหมือนกับว่ากดค้างจะแรงกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้แต่ว่าเราขอกลับมาเก็บเลเวลต่อเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้ mastery เราเลเวล500เพื่อเราเนี่ยจะไปทำ skill ตื่นทุกๆ skill นี่กระโดดแบบนี้แล้วก็ใช้ skill หนึ่งค้างไว้ ชิวๆคุณผู้ชมชิวๆเฮ้ยมันสบายกว่าผล Gravity อีกนะผล Gravity ผมคิดว่าเก็บเลเวลง่ายแล้วนะผลนี้ง่ายกว่าอีกชิลมากตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย120กว่าแล้วแต่เดี๋ยวนะขอเพิ่มความเร็วหน่อยคุณผู้ชม 2x Mastery เลยเราจะได้แบบเก็บเลเวลได้แบบว่าเร็วๆมากๆเรียบร้อยคุณผู้ชมซื้อแล้ว <laughs> ตอนนี้ 2x Mastery แล้วเราก็เก็บเลเวลได้แบบเร็วด่วนเร็วด่วนเร่งจี๋อะ โอเคได้มาอีกตอนนี้133แล้วจิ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 ้ว คุณผู้ชมใจเย็นนะอย่าเพิ่งเบื่อตอนนี้ผมขอจิ้วจิ้วไปเรื่อยก่อนคือมันจะต้องเก็บ mastery ไง อ่ะเรียบร้อยตอนนี้เนี่ย204แล้วจ้า skill C เปิดแล้ว skill level 200เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองใช้ดูซิขอกดค้างก่อนเป็นไงอ๋อกดค้างแล้วมันก็จะชาร์จแบบนี้แล้วก็ปล่อยไป จิ้ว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 โอ้โห4,000กว่ากระเด้งไปนู่นใช้ได้ใช้ได้4,000กว่าเลยแต่ว่าก็ยังมาจิ้วจิ้วต่อ <laughs> จิ้ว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 207 208 209 210 211คือหลังจากที่ผมได้ลองดูแล้วนะคุณผู้ชม skill 1เนี่ย skill Z เนี่ยเป็น skill ที่เก็บเลเวลได้สบายสุดแล้วแต่ถ้าเกิดเอาไป PVP เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่เหมาะเพราะว่ามันช้าคือถ้าเกิดเราจะมากดค้างแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้อะก็โดนเขาก็เติบเอาเละอะดิเนี่ยถ้าเกิดจะ PVP ต้องกดทีเดียวแบบเนี้ยเนี่ยทีเดียว 600คือตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่า skill เหมือนตัวเสือนะแบบว่ากดทีเดียวแล้วมันปล่อยโดน skill ไปประมาณ 2,000 อะไรเงี้ยแต่นี้มันไม่ใช่คุณผู้ชมมันปล่อยไปทีละลูกทีละลูก2ลูกลูกนึงก็ประมาณ600 700เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็เริ่มที่จะไม่เหมือนเสือดาวแล้ว โอเคแต่ว่าตอนนี้240แล้ว อ่ะเรียบร้อย300 301แล้วด้วย skill V เราปลดล็อกแล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill V ใช้อะไรเนี่ยกดค้างไปก่อนโอ้ยกดค้างกดค้าง อ๋อเข้าใจแล้วคุณผู้ชมมันไม่มีให้กดค้างอ่ะมันก็แบบว่าปล่อยไปเลยโอ้ยแล้วดู damage ถ้ามันขึ้นขนาดนี้ 7,000 เลยเหรอโดนใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวขอใหม่สิขอลองใหม่แบบเป็นหมู่คณะเลยนี่ลากมาไว้แบบนี้เดี๋ยวเรากระโดดขึ้นไปแล้วก็ใช้ skill V ไม่ต้องกดค้างอะไรทั้งนั้นแต่ดูเหมือนมันจะโดนแค่ตัวเดียวนะคุณผู้ชมมันไม่ได้แบบว่าเป็นหมู่คณะอ่ะมันจะดีหรือเปล่าว่าถ้าเกิดเอาไป PVP เนี่ยคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าเขาใช้ combo อะไร ฮะแต่เดี๋ยวนะดูเหมือนว่าจะมีบอสมาคุณผู้ชมมันถึง1ชั่วโมงแล้วนี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอกลับไปที่โลก2กันแล้วกันนะมาผมมาอยู่ที่โลก2แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปรอบอสเลยแล้วกันเพราะว่าไอ้บอสพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราฆ่าเขาได้เนี่ยเราก็จะได้โทเค็นนะคุณผู้ชม summer token ซึ่งผมเนี่ยก็จะเลือกบอสเจอร์มี่ตัวนี้แหละอยู่ใกล้ผมดีเจอนี่เลย Fury Jab ใส่เข้าไปใส่เข้าไปแบบไม่ยั้งนี่โอ้โหโดนไปเท่าไหร่เนี่ย 8,000 9,000 แรงใช้ได้แรงใช้ได้แรงใช้ได้แล้วก็ skill X ต่อเข้าไปต่อยต่อยต่อยแบบนี้เอาแล้วก็ได้แค่นี้เหรอ <laughs> ได้แค่นี้คุณผู้ชมแต่เดี๋ยวนะโดน skill V เราหน่อยนี่ skill Brand New โดน skill V เข้าไปแล้วมันก็จะแบบว่าโดน damage เรื่อยๆเหมือนพิษอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็ skill C นี่ไง skill C เข้าไปอีกหนึ่งที อ่ะเรียบร้อยบอสตายแต่ว่านี่คือร่างจริงของมันร่างเพนนะผลเพนกับบอสเพน มันก็ไม่ธรรมดานะมันก็ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมมันก็ไม่ธรรมดาโอ้โหโอ้โหแล้วมันฉายแสงมันฉายแสงจิ้ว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 เข้าไปจิ้ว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 แล้วก็ต่อยต่อยเตะเตะครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วแล้วก็ใช้ skill V เข้าไปโดนไปสิโดนเข้าไปโดนไปแล้วก็ Fury Jab เอ้า มันฉายแสงเลยว่ะเอ้าแต่เดี๋ยวนะดูเหมือนจะมีคนมาช่วยแล้วมีคนมาแบบว่าแบ่งเบาภาระแล้วใส่มันลูกผล lightning ใส่มันเข้าไปอุ้ยอุ้ยแต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราตายแล้วคุณผู้ชมเราตายแล้วแต่ว่าเราคืนชีพอีกหนึ่งครั้งเราคืนชีพอีกหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องแบบว่าใส่แบบหนักๆเลยมาสิมาสิอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยคุณผู้ชมและตอนนี้ก็คือร่างสุดยอดของเราร่างหลังความตายนะ <laughs> อย่างเท่เลยเฮ้ยทำไมเท่จังอ่ะแล้วก็เรียบร้อยตายแล้วเกิดใหม่เรามาดูซิว่าเรามีโทเค็นเท่าไหร่แล้ว500แล้วนี่แต่คิดว่าน่าจะยังสุ่มผลไม่ได้อะมันยังไม่ถึง2ชั่วโมงถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมไปเก็บเลเวลต่อดีกว่านะตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้วอ่ะ318แล้วคุณผู้ชมและเมื่อมาถึงเนี่ยผมก็มาจัด NPC พวกนี้ต่อเลยไอ้พวก monster โดน Fury Jab เข้าไป และในที่สุดคุณผู้ชมการฟาร์มของผมเนี่ยก็เดินทางมาถึงเข้าขั้นสุดท้ายเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย mastery ของผมเลเวล 499 แล้ว ผมคิดว่าถ้าเกิดกองนี้หมดไปเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะเป็นเลเวล 500 พอดีนี่เห็นไหมพอดีละ 500 แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่มีเหตุผลอะไรแล้วที่ผมเนี่ยจะอยู่ที่เมืองแห่งนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ warp ไปที่โลก 2 เพื่อไปทำให้ skill ทั้งหมดของผมเนี่ยมันตื่นโอเค เข้ามาอยู่โลก 2 แล้วซึ่งต้องขอบอกเลยว่าผมเนี่ยใช้เวลาฟาร์มไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะและตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะสุ่มผลไม้ได้แล้วเดี๋ยวผมไปสุ่มดีกว่าเผื่อมันจะได้ผลเพน skin อันใหม่ มันดูซิจะได้เขาบ้างเปล่าดูฝั่งนี้เขาสุ่มกันแล้ว ได้ผลอะไรผลไฟเหรอเราไม่เอานะผลไฟ เราขอผลเพนกดหมุนไปเลยมาจะได้ผลอะไรผลอะไรโอ้โหนี่ไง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 ผลเพนผลเพนแห่งความเจ็บปวดก็ได้ผลผีมาแทนช่องเต็มแล้วนะงั้นเราก็โยนไว้ตรงนี้แหละอ่ะโยนไปแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมุ่งตรงไปที่เกาะร้อนเย็นเพื่อเราจะไปคุยกับด็อกเตอร์ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะพอรู้แล้วแหละว่าเขาทำอย่างไรให้ skill มันตื่นนี่ตรงนี้นะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเดินบนลาวา 5 นาทีโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสร้าง lava potion ก่อนนะใช้ไม้อันนี้บิวมาอันนี้คือ lava potion คุณผู้ชมเรากดเข้าไปแล้วเขาเนี่ยก็จะให้ใช้ปลาพวกนี้เนี่ย3ตัวสำหรับการ craft 1ขวดโอเคตอนนี้เนี่ยผมมีและ3ขวดอ่ะอยู่นี่อยู่นี่แล้วก็กดเอาออกมาใช้และตรงนี้คุณผู้ชมมันก็คือบ่อลาวาเราก็จะทำการ drink เลยคุณผู้ชมดื่มใช้ไปเลยอ่ะโอเคใช้ไปแล้ว1ขวดประมาณ2นาทีนะแล้วก็ลงไปเลยนี่ลงไปเลยจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ดื่มต่ออีกสัก2ขวดมันจะเป็น5นาที6นาทีพอดีอ่ะดื่มแล้วแล้วก็เดินไปเลยเนี่ยคุณผู้ชมเดินไปเรื่อย5นาทีนะโอเคตอนนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันใกล้จะเต็ม 100% แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็ใกล้จะสำเร็จการอัปเกรดขั้นแรก 99 99.9 อ่ะเรียบร้อยตอนนี้เนี่ย Research Complete และมาด็อกเตอร์คุยกันหน่อยซิตรงนี้เห็นไหมคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วแล้วกด Complete ตรงนี้เลยแต่มันต้องใช้พวกนี้ด้วยนะ Material ต่างๆเนี่ยกด craft ไปเลยเรียบร้อยมาตอนนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่การอัปเกรดขั้นที่2นะชื่อว่า Agony Surge เรากด View แบบนี้แล้วก็กด Start Research จากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้ามาดูในเว็บนะเขาบอกว่าให้เราเนี่ย collect 5 pain orb at the same time using เขาบอกว่าให้ using F skill นี่แล้วก็โดดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ใช้ skill 1รัวๆไปแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวเนี่ยไอ้ลูกไฟสีแดงมันจะออกมาอ้าวเฮ้ยแต่เดี๋ยวทำไมรอบนี้ออกมาน้อยอ๋อนี่ไงมันออกมาแล้ว5ลูกอ่ะเรียบร้อยคุณผู้ชม40แล้วตอนนี้ 40% แล้ว อ่ะเรียบร้อย Research Complete การอัปเกรดขั้นที่ 2 ของเราใกล้เสร็จและเดี๋ยวเราเนี่ยก็แค่กลับไปคุยกับด็อกเตอร์มาดูซินี่ Complete ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้ไอเทมเหมือนเดิมคุณผู้ชม ซึ่งผมก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อย แล้วเราก็กดสวมใส่ด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามากด Research ขั้นที่ 3 ต่อเลย ซึ่ง Research ขั้นที่ 3 เนี่ยมันก็ง่ายๆเลย แต่มันก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวอะให้เราตามหา Lightning User หรือว่าไอ้ผลสายฟ้าน่ะคุณผู้ชมแล้วก็สังหารเขาซะอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่โต๊ะ trade นะ เพราะว่าผมเนี่ยได้ให้น้องคนนี้เนี่ยน้องที่ชื่อว่าลิล่าเนี่ยมาช่วยผมเนี่ยเห็นไหมแล้วเขาใช้ผล Lightning ไงเขาช่วยผมในการที่ผมเนี่ยฆ่าเขาแล้วผมเนี่ยก็ตอบแทนเขาด้วยผลพระ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้หมายความว่าผมเนี่ยสามารถที่จะไปคุยกับด็อกเตอร์ได้แล้ว อันนี้เนี่ยอัปเกรดขั้นที่ 3 นะคุณผู้ชมกด complete ไป แล้วก็ใช้ไอเทมอันนี้ 1 ชิ้นนะ Dream Catcher เอ้ยไม่ใช่ Nightmare Catcher แล้วก็กดสวมใส่ไปเลย ซึ่งเขาบอกว่า skill Fury Jab เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีอะไร Heat Seeker อะไรสักอย่างอะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเรียนรู้เอาแล้วกัน แต่ว่าอันนี้เป็นขั้นสุดท้ายนะเขาบอกให้เราเนี่ยตามหา 20 Pain Orb เอ้ยไม่ใช่ 20 4 200 แต่ว่าตอนนี้เราลองใช้ Fury Jab ซิแบบนี้นี่ใช้ไปใช้ไป แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ก็เป็นเหมือนเดิม แต่ก็ไม่เป็นไร เหมือนเดิมก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เนี่ยเราก็แค่มา spam skill 1ไปเรื่อย เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะได้ไอ้ลูกไฟสีแดงเนี่ยครบ 200 ลูกแค่นั้นเองคุณผู้ชมสแปมไปเรื่อยแบบเนี้ย และตอนนี้คุณผู้ชมมันก็ใกล้แล้วนะ 97% แล้ว น่าจะเหลือประมาณรอบนี้รอบสุดท้ายคุณผู้ชม เดี๋ยวการอัปเกรดผลเพนเป็น skill ขั้นสุดยอดของผมเนี่ยมันก็จะได้จบลงแล้ว นี่พุ่งเข้าไปเลยเรียบร้อย Research Complete แล้ว มาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราเนี่ยจะ craft แล้วคุณผู้ชมกด craft ไปเลย เรียบร้อยสำเร็จแล้วเราก็กดสวมใส่ ซึ่งเขาบอกว่า skill C เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะเปลี่ยนไปเป็นแสง beam นะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูหน่อยซิว่า skill C เนี่ยมันจะเป็นแสง beam จริงหรือเปล่า อ๋อกดค้างไว้ แล้วเดี๋ยวปล่อยไป โอ้เป็นแบบนี้คุณผู้ชม โอ้ยอ่ะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรามาลองใช้ใส่ NPC พวกนี้ดูซิกดแบบนี้ปล่อยไปเลย โดนเท่าไหร่ damage เท่าไหร่โอ้โห5,000 5,000 แล้วก็ต่อด้วย skill V skill V ต่อเข้าไปอีก skill V ก็อีก 5,000 เรียบร้อยหมื่นกว่าแล้ว ซึ่งถ้าถามว่าไอ้ผลเพนเนี่ยมันเป็นอย่างไงนะ ผมก็คิดว่ามันเป็นผลที่น่าสนใจเลยทีเดียวเนี่ยอย่างเช่น skill C เนี่ยคุณผู้ชมผมชอบมากเลย มันยิงแสงไปแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมโคตรเท่อย่างเท่เลย ส่วนเวลาที่ผมเนี่ยใช้ในการสำเร็จทุกๆอย่างในวันนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่า 4 ชั่วโมงเต็มๆคุณผู้ชม ผลแห่งความเจ็บปวดจริง ๆ 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ส่วนคลิปนี้เนี่ยไปแล้ว บ๊ายบาย